แม่จ๋าชวนมาทำอะไรคะ
ทำกระทง เช้าแล้วเหรอ แล้วเจอทำกระทงแล้ว
นี่โมเดล ตอนนี้แม่จ๋านะคะ ก็ทำเสร็จแล้วชั้นหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะนี่นะคะกระทงน้องโมเดลนะคะสวยหรือเปล่าโมเดลชอบไหมคะแม่ทำให้ชอบนะคะนี่อันนี้ทำเองนะจากมะละกอนะคะ
น้องโมเดล channel
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องโมเดลนะคะแม่จ๋าชวนมาทำอะไรคะ
ทำกระทง
ทำกระทงนะคะ อันนี้คือหยวกกล้วยนะคะ ของน้องโมเดลอันหนึ่งของแม่จ๋าอันหนึ่งนะ อันนี้ตะปูเข็ม แต่เราจะไม่ได้ทำเป็นกระทงใบตองนะ นี่เราจะทำเป็นกระทงมะละกอ เดี๋ยวแม่จะฝานให้พี่เดลนะ แล้วก็มี กระทงใบมะม่วงนะมีกระทงใบมะม่วงกับใบมะละกอ อันนี้เป็นดอกกล้วยไม้นะคะ เอาไว้ประดับตกแต่งนะคะ แล้วส่วนในนี้ก็เป็น ธูปเทียนนะธูปเทียนนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะตอนก็มีแค่นี้ โอเคทำเลยค่ะพี่เดียวเดี๋ยวจะทำไงก่อนดีคะ
เอาตะปู
เอาตะปูก่อน
ที่หาเข้ามาในบ้านนะเห็นว่าน้องจะใส่ตะปูแต่ว่าแม่ทำแบบนั้น แล้ว ต่อ ไป แล้วก็ต
แล้วก็ตาม
ำเอาทำแบบนั้นเหรอ
ใช่หรอก
แม่ใส่ตะปูเหรอใส่ตะปูเสร็จว้าวสวยจังเลยของแม่ ของเราต้องทำแบบนี้ก่อนแล้วจะเก่งทำแบบนี้ได้แล้วก็ใส่ตะปู เช้าแล้วเหรอ เช้าแล้วเหรอ
ยังเลยค่ะลูก
นี่ไงเช้า
อ๋อเช้าแล้วใช่แล้วลูก
เช้ายังอ่ะ
เช้าแล้วค่ะ ทำไมคะลูกเอาอะไรคะลูก
เช้าแล้วเหรอ แล้วเจอทำกระทง
นี่แม่จ๋าก็ทำเสร็จไปแล้วนะคะหนึ่งชั้นนะคะ เดี๋ยวไปทำชั้นที่สองกันค่ะ
นี่ของแม่
ค่ะ
นี่นะน้องจะวางไว้ให้ตรงนี้
ค่ะ
ใกล้ๆอยู่
ใบมะม่วงเสร็จเรียบร้อยนะคะ ต่อไปจะ ใส่ดอกไม้นะคะ
ถ้าน้องจะ
เดี๋ยวนี้ทำนี้ค่ะเนี่ยเด็ดดอกไม้มาทีละดอกนี้ค่ะเดี๋ยวจะใส่ตรงไหนนี่อย่างนี้ก็ได้นะคะลูกนี่ นี่เด็ดตรงนี้นะคะนี่เด็ดตรงนี้เด็ดตรงที่เป็นแบบว่านั่นนะลูกเห็นไหมเดี๋ยวแม่นี้ออกให้ก่อนแป๊บนึงนะลูก นี่ เด็ดตรงนี้นะนี่เด็ดตรงนี้ให้มันมีก้านสีขาวมาด้วยนะ
นี่เหรอ
ใช่ค่ะอย่างนี้ไม่ใช่เด็ดงั้นค่ะเดี๋ยวมันรูดเนี่ยหักหักลงหักลงนี้แค่นี้ค่ะใส่ดอกไม้ให้แม่เลยค่ะเดี๋ยวพี่เดียวจะใส่ของพี่เดียวตามใจนะคะลูก
สีเหลือง
ของแม่จะเป็นสีเขียวเพราะพี่เดียวเลือกสีฟ้ามาใช่ไหมคะเดี๋ยวแม่ปักธูปเทียนก่อน แล้วเดี๋ยว
เขาจะปักสีฟ้า เขาจะปักสีฟ้า
ค่ะแม่จ๋าก็จะใส่ดอกไม้
นี่ น้องจะใส่สีฟ้า
ค่ะ หักลงค่ะหักลง อย่างนี้ค่ะเนี่ยนี่ดูแม่นี่หักลงมาอย่างนี้ นี่เห็นไหมหักลงมาหรอก
ที่มือหนู
อะไรนะที่มือหนูค่ะลูก
มือหนู
ต้องระวังนะคะลูก
มือหนู
นี่แม่จ๋าก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ จะใส่ดอกไม้อีกก็ได้นะ แต่แม่จ๋าจะใส่แค่นี้พอนะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแน่นเกินนะคะ เป็นไงคะ กระทง ใบมะม่วงน้องโมเดล นี่สวยไหมสวยไหมคะ
นี่สวยเราจะเก็บอันนี้ให้
ค่ะลูก เดี๋ยวต่อไปนะแม่จ๋าจะทำไอ้กระทง มะละกอให้น้องโมเดลนะคะ แม่จ๋านะคะ ก็ไปเอาน้ำมานะคะ จะลองลอยก่อนนะคะ ว่าลอยได้หรือเปล่านะคะ แต่คิดว่าน่าจะได้อยู่แล้วล่ะค่ะ นี่โมเดล
แล้วของเราจะลอยได้ไหมอ่ะ
<laughs> ว้าวลอยได้ด้วยนี่น่า
เราจะพึ่งลอยสิ
เดี๋ยวแม่ยังไม่ได้นี่นะแม่ลองเฉยๆค่ะ นี่นะคะ โอเค เดี๋ยวแม่ทำของน้องโมเดลก่อนนะคะ กระทงมะละกอต่อเลย เนี่ยแม่จ๋าก็จะฝานนี้นะคะ เอาที่ฝานนะคะปอกอย่างนี้เลยค่ะ นี่ค่ะก็จะเป็นแผ่นนี้นะคะ ขนาดนี้ค่ะพอฝานมาได้นะคะ เราก็ทำนี้นะคะหงายขึ้นนะคะ แล้วก็ม้วนมานี้นะคะ แล้วก็ทำนี้นะคะ นี่ทำทบนี้นะคะ แล้วก็มาแปะเลยค่ะตอนนี้แม่จ๋านะคะ ก็ทำเสร็จแล้วชั้นหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะจ๋าจะทำอีก 2-3 ชั้นนะคะ เนี่ยแม่จ๋าก็จะทำเสร็จแล้วนะเนี่ย ทำเสร็จชั้นที่3แล้ว เดี๋ยวดูนะคะ นี่สวยเปล่า โมเดลสวยไหมคะลูก เดี๋ยวนะ เดี๋ยวก็นะยังไม่เสร็จนะอย่าแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวแม่ใจนั่นตรงกลางก่อนนะ ทำตรงกลางก่อน ตกแต่งใส่ดอกไม้เลย ลองใส่ที่ใส่ได้ป่ะถ้ามันใส่ยังไม่ได้มันดูนี่แม่จะทำอีกชั้นหนึ่งข้างในตรงนี้
ติดเลย
เห็น ดอกไม้เอาให้หมดเลยหรอก
มันไม่ใช่เราของหนู
ให้หมดเลยเพราะว่าดอกไม้มีเยอะหรอกใส่ไปเลยแบบแม่เด็ดให้อ่ะ งั้นอย่าวิเดียวเด็ดหักแล้วเดี๋ยวมันไม่นั่นหรอก วางเลยค่ะพี่เดียว
ของเราจะสวย
สวย
ของเราจะดูสวยมาก
ค่ะ อันนี้ไปเด็ดหรออันนี้ไปเด็ด หมดแล้วเหรอหมดยังหรอนั่นน่ะ แม่นั่นให้มาแม่เด็ด ปักเลย
อย่าทำแบบนั้น
เดี๋ยวตรงนี้ก่อนเดี๋ยว
แม่หนู
ปักลงปักลงปักลงตรงนี้นะปักลงเลย นั่นแหละค่ะโอเค
สวยจังอ่ะ ของหนูสวยจัง
เนี่ยเสร็จแล้วค่ะลูกเนี่ยจะเสร็จแล้วเอาธูปเทียนมา
นี่
ธูปเทียนของพี่ประเดียวค่ะลูกพี่ประเดียวทำเทียนหักไปแล้ว เอามาดูสิ เอาเทียนมาหลกมา
ทำแบบนี้เลยได้
เดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
ทำแบบนี้เลยก็ได้นะ นี่นะจะเอาเนื้อออกมาแล้ว
เทียนพี่เดียวทำหักเลยเดี๋ยวแม่พันให้
ไม่ได้
ปักตรงนี้ค่ะปักตรงนี้เลย มาปักเลยค่ะ
ไม่ใช่สิเราจะดู
อ่ะแล้วแม่จะถ่ายให้ลูกดูด้วยเอ้ยให้เพื่อนๆดูแล้วเลยเนี่ยจะเสร็จแล้วเลยมาเร็วมาปักเลยเดี๋ยวมันหักเร็ว เดี๋ยวธูปมันหักมาเร็วมาปักก่อน มาแล้วเสร็จแล้วลูกมาเดี๋ยวเราไปลอยน้ำลองลอยน้ำกันไม่ได้ปักตรงนั้นค่ะตรงนี้ค่ะ ปักเลยค่ะ โอเคเห็นไหมเรียบร้อยแล้วนี่นะกระทงน้องโมเดลนะคะสวยหรือเปล่าโมเดลชอบไหมคะไม่ทำให้ชอบนะคะนี่อันนี้ทำเองเลยจากมะละกอนะคะน้องโมเดลก็จะลองลอยนะคะค่อยๆวางนะคะพี่เดล โอ้ สวยไหม
สวย
สวยเลยนี่เดี๋ยวคืนนี้นะคะไปลอยกันนะคะโอเคไหม นี่น้องเดลวันนี้ก็มาลอยกระทงแล้วนะคะเดี๋ยวจะให้ป๊าป๊าเอาไปลงลอยข้างนอกนะ แล้วก็จะเริ่มเอาลงไปลอยให้แล้วนะคะ ดูดิ เอาถึงป๊าป๊า ลึกใช่น้ำมันลึกเราไม่มีท่านะ
อุ้ยลอยแล้
งั้นต่อให้
ไปแล้วกระทง
ไปแล้วน้องโมเดลลอยไปแล้ว
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
มันติดไม้ไผ่ไหมอ่ะ
บ๊ายบายเอาไปแล้วก็
ไม่ติดหรอก
ไปแล้ว เดี๋ยวลอยไปไกลนู่นเลยไปถึงวัดนู่นเลยน้องโมเดลโอเคน้องโมเดลบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ